สวัสดีครับผมกอส Street Futsal นะผมพบกับ100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะผม technique ที่มาสอนวันนี้นะครับมีชื่อว่านะครับ Scissor Sleep Turn นะครับผมนะครับลักษณะการทำเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับผมนะครับลักษณะการทำนะครับผมนะ Scissor Sleep Turn นะครับ ตัว technique ตัวนี้นะผมนะเป็น technique ที่ผมชอบใช้มากเลยนะผมนะครับก็เมื่อก่อนผมจะตั้งชื่อประมาณว่า KOZ 180 Turn นะผมก็ยังไม่รู้ตอนนี้เราก็ตั้งให้เป็นสากลนะครับตามที่เราทำเลยนะผมนะก็จะมีนะครับ technique scissor นะครับ แล้วก็ sleep นะครับผมแล้วก็หมุนตัวแค่นั้นเอง นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันช้าๆนะผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับผม มาดูเลยครับผมคนหนักขวานะครับผมนะครับเริ่มด้วย technique scissor ก่อนเลยครับผมนะครับ scissor นะครับผมนะครับ แล้วก็ตามด้วย technique sleep นะครับผม sleep นะครับ พอ sleep เสร็จนะครับเราวางขาอย่างนี้นะครับผมนะครับ พลิกหมุนมาด้านหน้านะครับผมนะครับบางคนไม่เอาด้านหลังนี้นะผมไม่หมุนด้านหลังนี้ไม่เอานะครับผมนะครับอยู่ด้านหน้าก็หมุนด้านหน้าอย่างนี้เลยนะผมนะแล้วก็แตะออกแค่นี้เองนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ scissor นะครับ sleep หยุดบอลนะครับหยุดนิดเดียวพอนะครับวาง ม้วนมาด้านหน้านะพลิกมาด้านหน้าแตะออกแค่นี้เองครับผมนะครับ ผมทำ นะครับส่วนคนถนัดซ้ายนะครับเดี๋ยวทำตัวอย่างเร็วๆให้ดูอันนี้เราช้าๆก่อนนะผมนะทางซ้ายก็ ขึ้น scissor ขวาผม scissor นะครับ sleep วางหมุนแตะออกแค่นี้นะผมนะครับ Scissor Sleep นะครับวางหมุนแตะออกนะครับคิดว่าไม่น่ายากผมเดี๋ยวดูนะครับผมนะครับดูนะครับผมนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับผมนะครับ นะครับนี่ก็คือการทำนะครับ ก็ เป็นอีก technique หนึ่งที่สวยงามนะครับผมนะก็คล้ายๆลักษณะการจะเหมือน turn แบบซีดานนะครับผมแต่นี่ใช้รูปแบบ scissor sleep นะครับผมก็จะดูสวยงามไปแบบหนึ่งก็ลองฝึกใช้กันดูคิดว่าไม่น่าจะยากครับผมมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้เช่นเคยนะผมวันนี้ลากันไปก่อนนะผมนะครับแล้วพบกันใหม่100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill EP ต่อไปสวัสดีครับ